สวัสดีค่ะพบกับรายการเอญ่าซียูปัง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  วันนี้นะคะ เนื่องจากเป็นวันเกิดแม่ เป็นวันตรุษจีน แล้วก็เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะรวมกันทั้ง 3 วันเลยนะคะ แม่ของน้องเอย่านะคะ จึงพามาเลี้ยงที่ร้าน zuru ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ เราต้องวัดอุณหภูมิกันก่อนค่ะ เข้าไปกันเลยค่ะ น้องเอย่าเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ของที่น้องเอย่านะคะ สั่งไปยังไม่มานะคะ แต่ของที่แบบเซิร์ฟมาก่อนนะคะ ซึ่งนั่นก็คือถั่วแระญี่ปุ่นค่ะ ก็น้ำซุปนะคะ มารอเลยนี่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ อ้าว อย่างแรกมาแล้วนะคะ ซึ่งนั่นก็คือบูตะยากินิกุดังค่ะ เป็นหมูคุโรบุตะสไลด์หนานุ่มนะคะ แล้ว ผสมกับงาน ซอสนะคะ แล้วก็งานะคะ แล้วก็มาโปะบนข้าวค่ะ น้องยะจะชิมให้ดูเลยนะคะ เริ่มจากหมูก่อนเลยนะคะ โอ้โอ้จะตก
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ 1 2 3
I believe I can fly.
เอย่าชอบค่ะ มีความหอมหวานของซอสนะคะ ซอสเนี่ยจะเป็นแบบ ซอสหวานๆเค็มๆนะคะ บวกกับ หอมมากๆเลยนะคะ
อ่า
เอาข้าวไม่ต้องเยอะลูก ตักกิน
เอาหมูด้วย ข้าวร้อน อร่อย หอมนะคะ
เป่าก่อนนะร้อนนะลูก
เรียนลงมาแล้ว
จานแรกผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะผ่านแบบ ชิวๆไปเลยนะคะ
ชิวๆหรือชิวๆ
ชิวๆ ว้าวจานที่สองมาแล้วค่ะ ซึ่งนั่นก็คือโซบะร้อนหน้ากุ้งเทมปุระค่ะ น้องเอย่านะคะจะลองใส่เทมปุระเข้าไปในโซบะกันเลยนะคะ เห็นแล้วฟินมากๆเลยค่ะคงจะอร่อยมากๆแน่ๆเลยน้องเอย่าจะเอาไปใส่หนึ่งอันก่อนนะคะ น้องเอย่าจะเริ่มชิมเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อร่อยเลยค่ะอร่อยแบบมากๆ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 เลยนะคะ กลิ่นหอมหวานเค็มแล้วก็หวานนะคะแบบมาลงตัวได้เยี่ยมสุดๆเลยค่ะ นุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้องย่าจะลองกินเทมปุระค่ะ โอ้โหเปื่อยเลยนะคะ อร่อยค่ะ ว้าว สเต็กเนื้อวากิวน่ากินมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะน่าจะเป็นกระเทียมนะคะ เป็นเหมือนเลเลยไหม <laughs> โอ้โห เนื้อสีแดงๆนะคะน้องเอญ่าขอจับให้ได้หน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาจิ้มกับ น้ำน่าจะเป็นน้ำสลัดนะคะ แล้วก็กินกันเลยค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะเนื้อเป็นไง
นุ่มมากๆเลยค่ะ น้ำวากิวเขาขอ
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องลองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแม่สั่งเอง
จิ้มกับซอสนี่คือแบบ เขามีความหวานๆเปรี้ยวๆนะคะเหมือนน้ำสลัดเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
<laughs> ซอสนะคะมีความเปรี้ยวๆนะคะหวานๆกลมกล่อมมากเลยค่ะ มากับเนื้อวากิวที่นุ่มๆนะคะ มีความสุขค่ะ
พอกินของอร่อยนะคะมีความสุขวันนี้
ไม่ใช่วันวาเลนไทน์เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแฮมบากุโชยากินะคะ แฮมเบอร์ หมูสับคลุกเคล้ากับเครื่องปรุง แล้วราดด้วยซอสเดมินะคะ เคี่ยวนานกว่า 3 ชั่วโมง ทานคู่กับไข่ออนเซ็นค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ แถมมีตั้ง 4 ไข่เลยนะคะ มีทั้งไข่ปลาแซลมอน ไข่กุ้ง แล้วก็ไข่
อาคาเวียร์
ปลาคาเวียร์นะคะ โห มีตั้ง 4 ไข่นะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยค่ะ แล้วน้องไอย่าจะลองชิมดูเลยนะคะ ไม่สินะเรียกเขาเรียกว่าอาหารที่อร่อยที่แท้จริง อร่อยมากเลยค่ะ
หมูมันนุ่มเหรอคะหรือยังไงนะ
ใช่ค่ะ หมูนุ่มมากเลยนะคะ
แล้วรสชาติซอสเป็นไงคะ เคี่ยวนานกว่า3
มันหวานมันนะคะ
ชั่วโมง
อร่อยสุดๆไปเลย น้องอาย่าจะเจาะไข่ 1 2 3 ปั๊บ เรามากินกันเต็มๆคำเลยกันนะคะ นี่นะคะได้ หมูมาแล้ว มันเรียกว่าอะไรเหรอคะแม่
บัวค่ะ รากบัว โอ้เหมือนมันฝรั่งทอดเลยใช่ไหมคะ
กรอบมากเลยค่ะ
อ่า
กินของคาวเสร็จแล้วก็ต้องกินของหวานด้วยค่ะ ที่น้องเอญ่าสั่งมานะคะ เป็นไอศครีมนมฮอกไกโดนะคะโรยด้วยผงมัทฉะราดด้วยน้ำชาเขียวนะคะ แล้วก็กินพร้อมกับโมจิชาเขียวค่ะ น้องเอญ่าจะลองกินแค่ไอศครีมอันนี้ก่อนนะคะ
ต้องราดน้ำก่อนกระโดด
เออจริงด้วย
ฝั่งนู้นเถอะมือนู้นเถอะมือที่หนูถนัดเลย
นี่นะคะ มัทฉะน้ำมัทฉะนะคะ จะเป็นแบบร้อนๆนะคะ กินพร้อมกับไอศครีมที่เย็นๆนะคะ กินเลยค่ะ หั่นไม่ได้ก็ กินไปเลยนะคะ กลมกล่อมละมุนมากเลยค่ะ
ไอศกรีมนมฮอกไกโดมันจะมีความหอมมันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
กินก็แล้วกัน วาเลนไทน์ปีนี้นะคะ เป็นวาเลนไทน์ปีที่น้องเอย่านะคะรักที่สุดแล้วก็มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ สุขที่หนึ่งนะคะก็คือครอบครัวได้มาพร้อมหน้ากันค่ะ สุขที่สองก็คือน้องเอย่าได้กินของอร่อยค่ะ อันนี้เห็นแต่การกินนะคะ เนื่องจากวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ น้องเอย่านะคะขอให้ทุกคนนะคะ รักกันให้มากๆนะคะ แล้วน้องเอย่าอยากบอกรักใครเหรอคะ คงไม่ใช่ใครหรอกค่ะ นอกจากพ่อแล้วก็แม่ค่ะ น้องเอย่านะคะขอบอกแม่ว่า หนูรักแม่ที่สุดนะคะ แล้วก็ หนูบางครั้งหนูอาจจะดื้อนะคะ ก็ตามภาษาเด็กเนาะ แล้วก็อยากบอกกับป๊าป๊าว่ารักป๊านะคะ แล้วก็ เหมือนกันนั่นแหละค่ะว่าหนูดื้อก็ตามนั้นนะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอญ่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆกินของอร่อยต่อดีกว่า